ก็มีพี่ที่รู้จักกันนะครับ เขาแบ่งไข่เชื้อของไก่ฟ้าคอแหวนแดงนะครับ กับไข่เชื้อของไก่ต๊อกนะครับ มาให้ลองฟัก แล้วก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ซึ่งผมก็สังเกตเห็นถึงลักษณะไข่ที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาเปรียบเทียบกับไข่ของไก่ต่อที่เราเลี้ยงไว้ มาให้ได้รับชมกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ สองฟองเนี่ยก็จะเป็นไข่ของไก่ฟ้าคอแหวนแดงนะครับ ส่วนใบตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นของไข่เชื้อของไก่ต่อ จากแม่ไก่คอกที่สามนะครับ แล้วก็สองใบทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นไข่เชื้อของไก่ต๊อกนะครับ ถ้าดูแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าไข่ของไก่ต๊อกนะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือสองใบเนี้ย จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าไข่ของไก่ฟ้าแล้วก็ไข่ของไก่ต่อเราอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าดูจากลักษณะสีสันนะครับ นะครับ สีของไข่ไก่ฟ้านะครับ จะมีลักษณะสีที่เป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆเขียวๆนะครับ จะดูสีทึบๆ ดูเป็นสีน้ำตาลอมเขียวไปนะครับ นะครับ ทั้งสองใบนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ สีของไข่ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลทึบๆ เข้มๆนะครับ เป็นน้ำตาลอมเขียวนะครับ ส่วนสีของไข่ไก่ต่อเรานะครับ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลสว่างสว่างนะครับ นี่ครับ สีก็จะออกเป็นสี ออกเป็นสีเนื้อสว่างสว่างนะครับ นะครับ เมื่อเทียบกันก็จะเห็นสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนนะครับ ระหว่างสีของไข่ไก่ฟ้ากับสีของไข่ไก่ต่อเรานะครับ ส่วนขนาดก็มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าลักษณะของไข่ไก่ฟ้าเนี่ย ด้านบนนะครับก็จะดูเป็นมีลักษณะที่ค่อนข้างโตนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเรียวเล็กลงมานะครับ ส่วนไข่ไก่ต๊อกนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ทั้งสองใบเนี่ย ไข่เขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็มีลายจุดที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ย กระจายอยู่โดย โดยทั่วของไข่เลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสองใบนี้นะครับ แล้วก็ฟองอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ คือเป็นพื้นสีน้ำตาลหรือสีไข่อ่อนนะครับ แล้วก็จะมีจุดของสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นจุดๆกระจายอยู่โดยรอบนะครับ ลักษณะทรงของไข่ไก่ต๊อกนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็เรียวเล็กมาทางด้านล่างนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันทุกฟองที่ได้มาเลยนะครับ นะครับ ถ้าลองเทียบไข่ไก่ฟ้านะครับ ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ กับไข่ไก่ต๊อกทางด้านขวามือเรานี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะทรงที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ คือด้านบนเนี่ย ก็จะมีทรงที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เรียวเล็กลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นลักษณะที่แตกต่างกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ของไข่ไก่ทั้งสามชนิดที่นำมาให้ดูนี้นะครับ